สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบๆกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้ บ่าวหน่องมาตามเลขต่องวดของแม่สอยครับผม แม่สอย เพิ่นเคยให้เลขบ่าวหน่องมาแล้วล่ะ บัดนี้เพิ่นฝันครับเพิ่นก็เลยเอามาบอกสู่ฟังตัวเดียวเม็ดเดียวครับผมความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ ส่วนตัวเลขสิเป็นจังไดบ่มีผู้ใดบอกได้ครับแต่ว่า ถ้าผู้ใดมัก ก็ซื้อไว้ เพิ่นฝัน เพิ่นบอกว่า เพิ่นฝันเห็นน้องชายเพิ่น น้องชายเพิ่นตายไปแล้วล่ะ ตายไปได้หลายปีละ เพิ่นบอกว่า อยากถือเลขเพิ่นว่าซี้นะเพิ่นอยากถือเลขเพิ่นก็เห็นรูปน้องชายเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นก็เลยจม โอ้ยท้าวเอ้ยเพิ่นว่า เอ้ยคือมาอยากถือเลขแท้นอว่าซั่นแต่ว่าเพิ่นเว้านั่นเพิ่นก็บ่ได้คิดหยังเด้ เพิ่นก็บ่ได้คิดหยัง บัดนี้บ่าวน้องก็เลยถามว่าแล้วงวดที่แล้วแม่ถือบ่ แม่ถืออยู่ถือนำอันน้องหลาเพิ่นว่าสามหก ถือนำน้องหลาเพิ่นให้มาเก้าแต่ว่าแม่ก็ ซื้อกลับหัวนำ ซื้อกลับหัวแล้วก็แม่ก็เบิ่งเลขผู้นั้นเลขผู้นี้ วะบางคนเพิ่นว่าเลขหลายแต่เก้าเพิ่นว่าซี่นะ เลขหลายแต่เก้าแม่ก็เลยซื้อ อันเลขหัวกลับ คือจังงวดไอ้ผู้ใดที่เพิ่นว่าเพิ่นถามที่ว่าฝันเห็น รถหลวงปู่สวงนั่นคันสีเขียวๆนั่นหมายเลขทะเบียนเพิ่นสามศูนย์เก้าเก้าเก้าอีหยังเพิ่นน่ะ แม่ก็ซื้อคือกันเพิ่นว่าแต่ว่า แม่ก็ ซื้อสาม สามหกโอ้เก้าเก้าหกสาม แม่ก็เริ่มกลับให้มันเป็น อัน หกหกเอ้ยสามสามหกเพิ่นว่าจังซี่นะ เพิ่นก็เลยว่าเออหรือบุญเฮามีส่ำนี้บ่น้อเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยบัดนี้เว้าไปเว้ามาก็เลยว่าเอ้า อย่าสิหลงคำอ่าน <laughs> อีหยังอะความฝันติล่ะว่าจะเพิ่นก็เลยบอกสู่ฟังว่าเพิ่นฝันเห็นน้องชาย เพิ่นบอกน้องชายเพิ่นล่ะเพิ่นเห็นรูปน้องชายเพิ่นห้อย โอ้ยท้าวเอ้ยเพิ่นว่า เอ้ยสมัยอยากถือเลขแท้น้อ แต่คัน เป็นไปได้ให้เจ้ามาบอกเลขเอื้อยแหน่เด้อว่าซั่นแต่สิถือบ่ถือก็บ่เป็นหยัง ขอแต่ว่าให้เจ้ามาบอก เพิ่นก็เลยว่า บัดนี้มาก็เป็นวันโกนเนาะก่อนก่อนสิเป็นวันพระใหญ่ เพิ่นก็นอน เพิ่นก็เลยบอกว่า ตื่นเช้ามา โอ้ย นอนนั่นเห็นน้องชายเพิ่นว่า ฝันเห็นน้องชาย มันมายืนอยู่ปลายเตียงเพิ่นว่ามันมายืนอยู่ปลายตีนแล้วมันก็มายิ้มให้เพิ่นว่าแล้วมันก็มายิ้ม แล้วมันก็ซี้ ซี้นิ้วเพิ่นว่ามันซี้นิ้วไปทาง ไปทางหลังตู้เพิ่นว่า ไปทางหลังตู้มันเป็นตู้คล้ายๆชั้นวางของเพิ่นว่าอยู่อยู่หม้องหัวเตียงแม่นมันเป็นชั้นวางของแต่แม่ก็บ่ได้คิดหยังเพิ่นว่าเป็นหยังล่ะท้าวเจ้ามายืนซี้หยังอยู่นี่พอเว้าแล้วปึ๊บเพิ่นก็สะดุ้งตื่นขึ้น แต่ว่ามันแปลก มันมีบิลเลข ก็เว้าบิลเลขล่ะไปเนาะมีใบเลขนั่นล่ะใบกระดาษที่เพิ่นเขียนเลขที่เพิ่นซื้อเลขนั่นล่ะ มันปลิวตกลงมา ข้างเพิ่น แล้วบัดนี้ เลขตัวนั้น แม่เราก็เคยให้มาแล้วงวดหนึ่ง มันยังบ่ออก แต่ก็บ่แน่เพิ่นว่า มันอาจสิมาออกงวดนี้ก็ได้บ่าวหน่อง มันเป็นเลขเก่าที่เพิ่น อันซื้องวดก่อนหน้านี้ เลขที่เพิ่นเลขที่มันตกลงมาใส่ใส่เพิ่นนั่นเนาะ ห้าเก้าสี่ ตัวเดียวเม็ดเดียว งวดนั้นเพิ่นก็เพิ่นให้งวดวันที่เท่าใด ถ้าบ่าวหน่องจำบ่ผิดมันที่สิบหกมิถุนาบ่ สิบหกมิถุนา หนึ่งกรกฎาคม แม่นบ่เพิ่นให้มา หรือว่าเพิ่นให้มาหนึ่งกรกฎาคมบ่ บ่าวหน่องก็จำบ่ได้คือกัน เพิ่นว่าเอาตัวนี้ล่ะบ่าวเพิ่นว่า มันตกลงมาใส่แม่เอาตัวนี้ล่ะว่าซั่นซื้อมันตกเก่านี่ล่ะว่าซั่น ออกบ่ออกสร้างมันว่าซั่น ก็เลยว่าเอาก็แล้วแต่แม่มักเด้อบัดนี้บ่าวหน่องก็เลยว่าแล้วแม่ซื้อเลขตัวใดไว้บ่ ก่อนหน้านี้ แม่นั่น อยากซื้อเพิ่นว่า แม่อยากซื้อ ห้าสาม เก้าศูนย์ อันนี้เลขเพิ่นอยากซื้อได้เพิ่นอยากซื้อห้าสามกับเก้าศูนย์เพิ่นว่า แม่มัก แม่มักเลขตัวนี้ ห้าสามกับเก้าศูนย์ แต่ว่าสิถือบ่อันนี้แม่ก็บ่ฮู้เด้อเพิ่นว่า แต่ว่าเลขตัวเดียวที่น้องเพิ่นบอกเพิ่นว่าน้องเพิ่นมาบอกเลขเพิ่นว่า ห้าเก้าสี่ อ้าวลองเบิ่งครับเด้อแม่สอยครับอายุน้องเพิ่นห้าสิบปี นะครับเนาะอายุแม่สอยไออายุน้องแม่สอยห้าสิบปี แล้วเพิ่นบอกแค่นี้แล้วเพิ่นกลับ ไปแต่อันเฮ็ดธุระเพิ่น ก็เลยบ่ได้คุยหยังกันต่อว่าสิถามฮอดอายุแม่แล้วก็ยังบ่ทันได้ถามเพิ่นว่าเอาเว้าแค่นี้ล่ะเดี๋ยวแม่สิฟ้าวไปธุระเพิ่นว่า เพิ่นฝันว่าน้องชายเพิ่นมาซี้บอกเลข ตอนแรกตอนในฝันนั่นบ่เห็นดอกว่าเป็นตัวเลขหยังแต่ว่าตื่นเช้ามานั่นเห็น กระดาษเลขใบเก่า มันตกอยู่ข้างอันหมอน เพิ่นก็เลยว่าเอาเอาตัวนี้ล่ะแต่ว่าเลขแม่เราสิซื้ออยู่แล้วตั้งใจจะซื้อก็คือ ห้าศูนย์กับเก้าศูนย์ อ่าลองพิจารณามันครับเด้อความฝันมันก็คือความฝันล่ะแต่ว่ามันขึ้นอยู่ที่ว่าผู้ใดที่ฝันแม่นผู้ใดที่ฝันบ่แม่นแค่นั้นล่ะ บางคนฝันดีแต่แปลเลขบ่เป็นบางคน บ่คิดอยากสิซื้อเลขบัดซื้อตัวเดียวก็ถือก็มี อ่าลองพิจารณามันครับเด้อแม่สร้อยครับ แม่สร้อยคนฝันแม่น ลองเบิ่งเด้อครับเด้อ เลขบ่าวหน่องก็ลงไว้ให้เบิ่งหลายๆคนแล้วล่ะเนาะ มักบ่มักก็พิจารณาเอานะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวหน่องจะให้น้องลามา จุดธูปตาไคร้ จุดธูปตาไคร้แล้วก็ ขอโชคตาไคร้ ให้ทุกคน นะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิ ให้เพิ่นมา จุดธูปให้ บ่ทันได้ถามกันอีกอยู่ว่าเพิ่นไปซื้อรถมาให้ตาไคร้ยังเห็นแต่เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิซื้อรถมาถวายตาไคร่น่ะนะ ไปนำกันอยู่แต่ว่าก็บ่ได้ถามกันก็ถามว่าฝันบ่เพิ่นก็บอกว่า บ่ทันฝันแต่ว่าเลขที่เพิ่นมักก็คือ เก้าเก้าศูนย์ ห้า เก้าเก้าศูนย์ แล้วก็ เก้าห้าศูนย์ แล้วก็ ศูนย์หกสาม ศูนย์หกสาม ศูนย์หกเก้าเพิ่นก็ยังมักอยู่ แต่ว่ามันสิ มาบ่อันนี้ก็บ่มีผู้ใดบอกได้เนาะครับเนาะ คำว่าเลขมักของไผของมันมันก็ ก็อยู่ที่ว่าเพิ่นสิเอามาแบ่งปันเฮาบ่หลายคนก็ เริ่มให้เลขมาแล้วทั้งความฝันแล้วก็เลขต่องวดมาเลยบางคนก็ให้เป็นเลขเป็นโตมาเลย บ่ได้มีฝันบ่ได้มีหยังก็ให้เป็นโตมาบางเทื่อเจอหน้ากันฝ่าวๆถามเพิ่นว่าซื้อเลขตัวใดเพิ่นบอกว่าซื้อตัวนี้ตัวนี้มักก็ซื้อเอาก็มีแต่ประมาณนี้นะครับเนาะจังไดก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีครับงวดวันที่หนึ่งสิงหาหกเจ็ดครับผมแม่สร้อยครับตัวเดียวเม็ดเดียวเลขตกใส่ ห้าเก้าสี่ครับผม แม่เพิ่นมักก็คือห้าศูนย์เก้าศูนย์ เพราะว่าหยังอายุน้องชายเพิ่นห้าสิบปีเพิ่นสิซื้อเลขอายุน้องชายเพิ่น อย่างไรก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีคิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนามีเงินใส่ใจบ่ขาดมือเปิดดวงเปิดโชค เปิดรับทรัพย์ ไปพร้อมๆกันสวัสดีครับ